สวัสดีค่ะ คลิปนี้พิมสิพามาชิมขนมไส้ฟักทองจ้าพี่น้อง เป็นฟักทองเจนะคะ ไส้ฟักทองเจค่ะ เป็นอีกหนึ่งไส้ที่พิมมักกินนะคะ ไส้ฟักทองเจค่ะ เลข 7 เด้อค่ะเด้อ แซ่บค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจนะคะ ก็สิมีอาหารเจมาให้ชิมหลากหลายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ